สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเก็บเชอร์รี่อีกแล้วนะคะ ตอนนี้มันสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพาไปเก็บนะคะ ไปกันเลย นี่นะคะทุกคนมันก็จะลูกใหญ่มากแดงแล้วนะ เก็บเลยนะคะ แดงเต็มเลย นี่ อันนี้คือดอกมันนะ ก็ลูกเต็มเลย หูใหญ่มาก ใหญ่มากเลย นี่นะทุกคนเก็บเลยค่ะ ใหญ่มาก เก็บไปหมดเลย ก็ลูกใหญ่อยู่นะทุกคนนี่ เดี๋ยวเราเก็บก่อนแล้วค่อยชิมให้ดูนะคะ ว้าว อันนี้ก็เก็บมาเลยนะ ใส่ถุงหน่อย ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ว้าว ลูกใหญ่มากเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนใหญ่มาก ลูกใหญ่มากนะ เดี๋ยวไปเก็บให้ดูนะคะ นี่นะ ใหญ่มาก นี่ดึงออกมาเลยนะ นี่ซุป เต็มเลยนะ อันนี้มีรอยนกจิกด้วยนะทุกคน นกมันกินเนาะ นี่ อุ๊บ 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 <laughs> นี่นะทุกคนใหญ่มาก นี่ได้แล้ว เก็บเยอะๆเลยนะคะทุกคน นี่ ไปดูอีกนะทุกคนยังไม่หมด เหลือตรงนี้อีกนะ โอ้ย อุ๊บ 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 เก็บต่อ มีลูกที่หล่นด้วยนะคะ เราก็จะเก็บด้วยนะ นี่ลูกแบบนี้ก็มีนะ เอาไปไว้ต่อ ได้เยอะมากเลยนะคะทุกคน มีแต่ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย <laughs> พามาเก็บต่อค่ะ มันยังไม่หมดเลยนะ เหลือเยอะอยู่นะ ไหนอีกนี่ไงเต็มเลย โอ๊ยหล่น หายใจแรงเท <coughs> นี่ เก็บต่อเลยค่ะ มีแต่ลูกแดงๆนะ เดี๋ยวเราชิมให้ดูด้วยนะคะ นี่เฮ้ยลูกนี้เน่าค่ะ เดี๋ยวเอาทิ้งก่อน เดี๋ยวเรามาชิมให้ดูกันด้วยนะคะ นี่ ไม่ต้องซูมมาชิมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ หวานมากค่ะ <laughs> อร่อยมากค่ะ เราไปหากินกันอีกค่ะ
หนักเลยนะ
พี่ไปเลย เราเอาลูกนี้ก่อนนะ มานั่งกินกันต่อค่ะ มา อร่อยมากเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ ชิมอีกลูกนะ เฮ้ยลูกนี้เน่าเราไม่ชิมหรอก หาลูกอีกค่ะ นี่นะ ลูกนี้อีก แสงเข้า อร่อยมากค่ะ เปรี้ยวอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปเก็บต่อนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาเก็บต่อกันค่ะ อุ๊ปส์ ใหญ่อยู่นะ โอ้ย นี่ ดอกมันนะวู้หุยตรงนี้เยอะมากค่ะทุกคน ดู เยอะมาก นี่ เยอะมาก พี่พีชมันยังไม่หมดเลย ลูกใหญ่มาก อุ้ยตก ลูกใหญ่มากเลยนะคะ นี่ เอาพี่พีชมาตรงนี้เต็มมากคุณพลอยแบบสามารถเก็บได้อีก นี่ตรงนี้เต็มเลยค่ะ เยอะมาก โอ้ อุ๊ยเสียงหมานะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน นี่นะเอื้อมไม่ถึง โอ้ยเอื้อมเกือบถึงแล้วทุกคน ได้แล้ว เอ้ย อุ้ยลูกนี้สวยมาก สวยนะทุกคน ชิฟ ฝนเพิ่งตกด้วยนะทุกคน เรามาเก็บตอนฝนมันเพิ่งหายตกนะคะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่นะทุกคน 3 อันรวดเลยนะคะ นี่ อุ๊ปส์ เยอะมากค่ะ เราจะมาเด็ดอันนี้อีก โอ้ย สวยมากนะ มีตกอยู่ด้านล่างด้วยนะ โฟกัสซี่ นี่ เต็มเลย อันนี้รอยนกเจาะนะ มันจะเป็นต้นเตี้ยๆแบบนี้นะคะทุกคน สามารถนั่งแล้วก็เก็บได้นะ เดี๋ยวเรามาชิมให้ดูอีกครั้ง เดี๋ยวเรามาชิมอีกครั้งนะคะ นี่ ชิมเลย หวาน อร่อยมากเลยค่ะ <laughs> อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ มันเก็บดี
ชิมอีกลูกค่ะ อร่อยมาก กินต่อ อร่อยค่ะ ตรงนี้มีด้วยนะ อุ๊ยลูกนี้น้อยมากเลยค่ะทุกคน เห็นไหม กล้องไม่ปก นี่ ยังเล็กอยู่นะคะ ลูกนี้ด้วย ต่อมาจะพาดูมะละกอนะคะ นี่คืออันที่เราเก็บได้นะ เมื่อกี้เก็บมานะ นี่ เราพาไปดูมะละกอกันค่ะ เดี๋ยวเราพามาดูมะละกอกันนะคะ นี่นะคะคือต้นมะละกอ นี่ ดูเขาก็จะเริ่มใหญ่แล้วนะ นี่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย